สิ่งที่คุณควรทำเมื่อเขาเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ ข้อ 1 ถ้าเขาต้องการเลือกคนอื่น ก็จงปล่อยเขาไป ถ้าเกิดว่าคนที่คุณรัก คุณชอบ คุณตกหลุมรักเนี่ย เขาไม่เลือกคุณนะคะ เขาไปเลือกคนอื่น คุณชอบเขามานานแสนนาน แต่เขาเนี่ยไม่เลือกคุณ ก็จงปล่อยเขาไปนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยอยู่กับเราได้ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยรักเราชอบเราได้ ดังนั้นแล้วเมื่อคุณรู้นะคะว่าเขาไม่เลือกคุณแล้วก็จงปล่อยเขาไป เมื่อคุณปล่อยเขาไปแล้วนะคะ ใจคุณจะเบาสบายและมีความสุข และวันหนึ่งนะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ ข้อ 2 ถ้าเขาไม่คุยกับคุณ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 1 เดือน ก็จงปล่อยเขา ถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่คุณเนี่ยชอบเขามากๆ คุณคบกับเขาเป็นแฟนนั่นแหละ แล้วเขาเนี่ยก็ไม่คุยกับคุณเลย 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ อย่าไปตื้อเขานะคะ อย่าไปส่งข้อความหาเหตุผลว่าทำไมเธอไม่คุยกับฉัน ทำไมฉันส่งข้อความไปเป็น 10 เป็นร้อย ทำไมเธอไม่ตอบ อย่าไปหาเหตุผลอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยเขาไป เขาไม่อยากคุย ไม่อยากตอบ ก็จงปล่อยเขาไปนะคะ เมื่อคุณ let it be let it go ไปได้เนี่ย ใจคุณเนี่ยจะมีพลังแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ข้อ 3 ถ้าเขารู้สึกดีที่ไม่ได้เจอคุณ ก็จงปล่อยเขาไป ถ้าคนคนนั้นของคุณนะคะ เขาไม่เจอคุณมา 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือน ถ้าเขาเนี่ยยังคงรู้สึกดี เขาโพสต์ใน Facebook เขาลันลา เขาไปกินข้าวกับเพื่อน เขาไปที่นั่นที่นี่ แลดูมีความสุขดี ถ้าเขาเนี่ยรู้สึกมีความสุขที่ไม่ได้เจอคุณนะคะ ก็จงปล่อยเขาไป เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยมาหาเราได้ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครเนี่ยคิดถึงเราได้ ถ้าเขาไม่มาหาเราก็แปลว่าเขาไม่คิดถึงเรา ถ้าเขาคิดถึงเราก็แปลว่าเขารักเราแล้วก็คิดถึงเรานั่นเอง ดังนั้น ถ้าเขาไม่อยากเจอคุณก็ปล่อยเขาไปค่ะ อย่าไปตื้อ อย่าไปรั้งคนที่เขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะเจอเราค่ะ ข้อ 4 ถ้าเขานึกถึงแต่ตัวเองก็จงปล่อยเขาไป ถ้าเกิดว่าคนที่คุณคบอยู่นะคะ เขาไม่เคยให้ความสำคัญคุณเลย เขานึกถึงตัวเขาเองเป็นอันดับแรกนะคะ เขานึกถึงสิ่งที่เขารักเขาชอบเป็นอันดับแรก เขาไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคุณเลย เขาไม่เคยนึกถึงคุณเลยว่าคุณเนี่ยจะรู้สึกยังไง คุณจะเศร้าเสียใจหรือเปล่า เวลาที่เขาเนี่ยไม่ได้ส่งข้อความหาคุณหรือว่ามาหาคุณ คุณจะรู้สึกเสียใจหรือเปล่า เขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาทำเพื่อตัวเองก่อน เขาทำเพื่อสิ่งที่เขาต้องการก่อน คนแบบนี้นะคะ ไม่สมควรที่จะอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าเขาทำแบบนั้นก็จงปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปแล้วนะคะ เชื่อครูนุชคุณจะได้คนที่เขาเนี่ยเห็นคุณสำคัญเป็นอันดับแรกในชีวิตค่ะ ข้อ 5 ถ้าเขาตัดสินคุณในทางที่แย่ๆ หรือไม่เข้าใจคุณ ก็ปล่อยเขา ถ้าเกิดว่าแฟนคุณนะคะ เขาชอบตัดสินคุณเนี่ยในทางที่แย่ๆ ในทางที่ ร้ายๆอยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งไม่เคยเข้าใจคุณเลยนะคะ ก็ปล่อยเขาไปอย่างเช่น เขาตัดสินว่าเธอเนี่ยไม่มีความพยายามอะไรเลยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน หรือแม้กระทั่งตัดสินว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ไม่เอาไหน ไม่เอาถ่าน เป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบขี้เกียจหรือว่าอะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะโดนแฟนตัดสินว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าหลายใจใช่ไหมนู่นนี่นั่น ขี้หึงแบบว่าขี้หึงแบบไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุ แล้วก็ไม่เข้าใจคุณเลย จงปล่อยเขาไปนะคะ ปล่อยให้เขาได้ตัดสินคุณในทางที่แย่ๆ เพราะเราเนี่ยรู้ตัวเราเองนะคะว่าเราเนี่ยดีแค่ไหน เราเป็นคนยังไง เราเป็นคนที่มีคุณค่า อย่าไปพยายามอธิบายว่าเอ้ยเธอมองฉันในแง่ร้ายนะ เธอมองฉันเนี่ยในด้านที่ไม่ดีนะ ไม่มี ความจำเป็นที่คุณจะต้องทำแบบนั้นนะคะ ปล่อยให้เขาคิดแบบนั้น ปล่อยให้เขาเนี่ยไม่เข้าใจคุณค่ะ คุณคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจตัวคุณเองค่ะ ข้อ 6 ถ้าเขาปฏิบัติตัวเองเหมือนกับว่าเขามีความสุขโดยปราศจากคุณเนี่ย ก็จงปล่อยเขาไปนะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนคุณเนี่ยเขา acting เขา action แบบมีความสุขมาก โดยที่เขาเนี่ยไม่มีคุณปราศจากคุณเขาไปหลั่นล้ากับเพื่อนเขาไปที่นั่นที่นี่เขาดูมีความสุขมากโดยปราศจากคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขามาหาคุณเขาจะรู้สึกว่า เหนื่อยล้ารู้สึกเบื่ออะไรแบบนี้ ถ้าเขาทำแบบนี้นะคะ ปล่อยเขาไป อย่าไปเจอเขา เพราะคนที่เขาอยู่กับเราแล้ว เขาไม่มีความสุขเขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายเขาเซ็งเนี่ย คุณก็ไม่ควรที่จะเก็บรักษาคนคนนี้ไว้ใช่ไหมคะ คุณควรที่จะปล่อยให้เขาไปในที่ชอบที่ชอบที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขโดยปราศจากคุณค่ะ ข้อ 7 ถ้าเขาต้องการไปจากชีวิตคุณ ก็จงปล่อยเขาไป ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณนะคะ เขาไม่ต้องการที่จะอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้ว ก็จงปล่อยเขาไป เขาอาจจะบอกคุณว่า เอ้ย เราเนี่ยสิ้นสุดกันแค่นี้นะ เราคงเนี่ยจะไปกันไม่ได้อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งฉันคงไม่ดีพอสำหรับเธอหรอกนู่นนี่นั่น บลาบลาบลา นั่นมันแปลว่าเขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับคุณ เขาต้องการไปจากชีวิตคุณค่ะ ให้คุณบอกแบบนี้เลยนะคะ เธอต้องการจะไปเมื่อไหร่ ไปได้เลย เดี๋ยวฉันเปิดประตูรอเธอนะ ประตูพร้อมเสมอสำหรับเธอ เธอไปได้เลย ฉันไม่รั้งเธอ ดังนั้นแล้วเราไม่ควรจะไปรั้งคนที่เขาเนี่ยไม่ต้องการจะมีเราในชีวิต และก็ไม่ต้องการที่จะอยู่กับเรานะคะ เปิดประตูให้เขาไปเจอคนที่เขาต้องการ และก็คนที่เขาชอบนั่นเอง วันหนึ่งนะคะ คุณจะเปิดประตูอ้าแขนคนที่เขาต้องการคุณในชีวิต และคนคนนั้นจะรักคุณสุดหัวใจค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เลือกคุณ เขาเลือกคนอื่นค่ะ ลองเอาสิ่งที่คุณนุชพูดมาเนี่ยไปใช้ดูนะคะ รับรองได้ผลแน่นอน ใจคุณจะมีพลังแล้วก็มีความสุข และถ้าใครอยากปรึกษาความรักส่วนตัวกับครูนุชก็แอดไลน์แอดมาที่ @krunuddy นะคะ @krunuddy ค่ะ